เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมพื้นที่รอบๆตัวเราเนี่ยถึงถูกออกแบบมาหน้าตาเป็นแบบนี้ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยกันครับ มาถอดรหัสภาษาลับของการออกแบบที่ซ่อนอยู่ โดยอ้างอิงจากตำรามหาวิทยาลัยเลยนะ เพื่อให้เราเข้าใจโลกที่อยู่รอบตัวเราได้ดีขึ้นไปอีก เอาจริงๆ คำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเฟอร์นิเจอร์สวยไหมแพงหรือเปล่า แต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เหมือนกับบทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่าง 2 แนวคิดหลักๆ ในโลกของการออกแบบ ซึ่งเรากำลังจะมาเจาะลึกกันนี่แหละครับ คือในตำราเล่มนี้เขาบอกไว้เลยครับว่าทฤษฎีการออกแบบเนี่ยมันไม่ใช่กฎเหล็กที่ต้องทำตามเป๊ะๆนะครับ แต่มันคือการผสมผสานเหมือนการ balance กันระหว่างการออกแบบที่เน้นเรื่องการใช้งานจริงๆจังๆกับการออกแบบที่เล่นกับความรู้สึกของเรา
ถ้าจะให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เราแบ่งกว้างๆได้เป็น 2 ฝั่งเลย ฝั่งแรกคือทฤษฎีหรือ the why อันนี้จะเน้นเรื่องฟังก์ชัน เรื่องการใช้งานเพื่อตอบโจทย์ว่าเราทำสิ่งนี้เพื่อใคร ส่วนอีกฝั่งคือรูปแบบหรือ the how อันนี้จะเน้นเรื่องความสวยงาม สุนทรียศาสตร์ และความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างใน ว่าสิ่งนี้มันสื่อถึงอะไรนั่นเอง
โอเค งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกที่ฝั่งแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือฝั่งทฤษฎีครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่การออกแบบกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ปัญหาต่างๆ และมีตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนและทรงพลังมากๆเลย ก็คือแนวคิดที่เรียกว่า universal design หรือที่เรารู้จักกันในชื่อการออกแบบเพื่อทุกคนนั่นเองครับ
เป้าหมายของ Universal Design เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายมากนะครับ แต่ส่งผลกระทบมหาศาลเลย ก็คือการสร้างพื้นที่ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้งานได้จริง ๆ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพร่างกายแบบไหน เป็นผู้สูงอายุ คนพิการ หรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเข็นรถเข็นเด็กอยู่ ทุกคนต้องไม่รู้สึกว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือถูกกีดกันออกไป
แล้วแนวคิดนี้มันก็ไม่ได้ลอยๆนะครับ มันมีหลักการที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญอยู่ 7 ข้อด้วยกัน ซึ่งหลักการพวกนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยทีมนักออกแบบกับนักวิจัยเลยนะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพื้นที่ที่ออกแบบมาเนี่ยมันจะเท่าเทียมกันจริง ๆ ยืดหยุ่นแล้วก็ใช้งานง่ายสำหรับทุกคน ซึ่งหลักการทั้ง 7 ข้อเนี่ยก็จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องการใช้งานที่ต้องเท่าเทียม ความยืดหยุ่นในการใช้ ไปจนถึงการออกแบบให้คนออกแรงน้อยที่สุด ฟังดูดีนะครับ แต่ว่าแล้วในชีวิตจริงล่ะ ไอ้เจ้า Universal Design เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
นี่แหละครับ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุด มันคือทางลาดแทนที่จะมีแค่บันไดอย่างเดียว ลองนึกภาพทางลาดที่ออกแบบมาดีๆนะครับ ความชันพอเหมาะ มีราวจับ มันไม่ได้มีประโยชน์แค่สำหรับคนที่ใช้รถเข็นนะ แต่มันยังช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่เข็นรถเข็นเด็ก คนที่บาดเจ็บที่ขา หรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าการเดินขึ้นบันไดมันลำบาก นี่แหละครับตัวอย่างที่ชัดเจนมาก
หรือจะเป็นอันนี้ครับ มือจับประตูแบบก้านโยก แทนที่จะเป็นลูกบิดกลมๆแบบเก่า คือมันดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่ลองคิดดูสิว่ามันใช้งานง่ายกว่ากันขนาดไหนสำหรับผู้สูงอายุ เด็กๆ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราถือของมาเต็มสองมือ แล้วต้องเปิดประตู แค่ใช้ข้อศอกดันก็เปิดได้แล้ว เห็นไหมครับ
และอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ห้องครัวที่มีเคาน์เตอร์ปรับระดับได้ หรือมีความสูงหลายระดับ อันนี้เจ๋งมากเลยนะ เพราะมันทำให้ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะตัวสูงตัวเล็ก จะยืนทำอาหาร หรือนั่งรถเข็นทำอาหาร ก็สามารถใช้งานพื้นที่ได้อย่างสะดวกสบายเหมือนกัน นี่แหละครับคือหัวใจของการออกแบบเพื่อทุกคนอย่างแท้จริง เอาละครับ ทั้งหมดที่พูดมานั่นคือฝั่งของทฤษฎี ซึ่งก็คือการออกแบบเพื่อแก้ปัญหา เพื่อฟังก์ชันการใช้งาน ทีนี้เรามาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือฝั่งของรูปแบบหรือสไตล์ ซึ่งอันนี้จะเกี่ยวกับการสื่อสาร การสื่อสารปรัชญา หรือความรู้สึกบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงออกไป เพื่อให้เห็นภาพเรื่องรูปแบบชัดขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างคลาสสิกจากในตำรากันเลย นั่นก็คือสไตล์โมเดิร์นครับ ต้องบอกว่าสไตล์โมเดิร์นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาที่ดูใหม่ ดูแปลกตาไปจากเดิมนะ แต่มันคือการปฏิวัติวิธีคิดเลยก็ว่าได้ เป็นการมองว่าการออกแบบมันทำอะไรได้บ้างในแบบที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน หัวใจหลักของสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับ ก็คือการ less is more การตัดทอนของตกแต่งที่มันไม่จำเป็นออกไปให้หมด แล้วก็โชว์เนื้อแท้ของวัสดุอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องมีอะไรมาปิดบัง อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากท่อเหล็กเนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ความสวยงามที่ดูเรียบง่ายของมันเนี่ยมันไม่ได้มีไว้แค่ให้เรามองว่า เออ สวยดีนะครับ แต่มันกำลังบอกเล่าเรื่องราว เรื่องราวของยุคอุตสาหกรรมใหม่ เรื่องของประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือการประกาศตัวว่าจะไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆที่เคยทำกันมาในอดีตอีกต่อไป โอเค ตอนนี้เราเห็นภาพทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ฝั่งทฤษฎีที่เน้นการใช้งานเพื่อผู้คน กับฝั่งรูปแบบที่แสดงออกถึงแนวคิดหรือปรัชญา ทีนี้จุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ การออกแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสองสิ่งนี้มันเดินทางมาเจอกันตรงกลาง แผนภาพนี้สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีที่สุดเลยครับ การออกแบบที่ยอดเยี่ยมเนี่ย มันไม่ใช่การต้องเลือกว่าจะเอาประโยชน์ใช้สอย หรือจะเอาความสวยงาม มันไม่ใช่ทางเลือกระหว่างสองอย่างนี้ แต่มันคือการหลอมรวมทั้งสองสิ่งนี้เข้าไปด้วยกันอย่างกลมกล่อมและลงตัวที่สุด พูดง่ายๆก็คือ มันคือการออกแบบที่แก้ปัญหาในโลกความเป็นจริง แต่แก้ปัญหาได้อย่างสวยงาม ลองนึกถึงอาคารสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็ดูสวยสง่าสร้างแรงบันดาลใจ หรือเก้าอี้สักตัวที่นั่งสบายมากๆ แต่ก็สวยจนเป็นเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่ง อาจจะพูดได้ว่าทฤษฎีคือโครงสร้างคือรากฐานที่มั่นคง ส่วนรูปแบบก็คือสิ่งที่เป่าจิตวิญญาณเข้าไปในงานนั้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่ได้เดินเข้าไปในพื้นที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือร้านกาแฟ ลองหยุดมองรอบๆตัวสักนิดหนึ่ง แล้วลองฟังบทสนทนาที่เกิดขึ้น ระหว่างทฤษฎี หรือฟังก์ชันการใช้งานกับรูปแบบหรือความงามที่เห็น ลองถามตัวเองดูเล่นๆก็ได้ครับว่า พื้นที่ตรงหน้าเราเนี่ย มันกำลังพยายามเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังอยู่